เขินนะ อ๋อ อ๋อ แฟนคนแรกตอนม.ปลายแหละทำไมหรอแฟนคนแรกแล้วทำไมหรอ
ดีที่เราแบบcleaning ตัวเองไปอย่างสวยงามเราก็ยืนมั่นหน้าแก้ผ้าให้หมอดูพุงพุ้ยน่ารักเชียว
อีควายก็ยัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งกดให้มันไปหมดตัวเลยตอนนั้นก็ข่มตานอนจนเช้าก็เลยถามเขาว่าอะไรก็บอกว่าอ๋อเหมือนเปรตมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ย
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้ค่ะเป็น challenge ใหม่ของหวานมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เราจะมาสุ่มตอบคำถามจากทีมงานของหวานนั่นเองค่ะซึ่งจริงทั้งหมด30คำถามแต่เราจะเลือกตอบแค่21คำถามเพื่อต้อนรับปี 2021 นี้นะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าคำถามแรกจะเป็นอะไร เอาแล้วนะ
ข้อที่1โอ้ยเล็กมากเลยอะตาจะมองเห็นหรือเปล่าเคยนอกใจใครไหมคือหวานนะเป็นคนรักเดียวใจเดียวมากๆ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะหวานจำได้ว่าหวานเคยคบผู้ชายคนหนึ่งและเขาอ่ะแอบไปมีอะไรกับผู้หญิง
ภายในคืนนั้นน่ะเพื่อนหวานก็พาหวานน่ะกับแก๊งน่ะไปสถานที่สถานนึงเลยก็มีผู้ชายเต็มหมดเลยก็มีอะไรกับผู้ชายเหล่านั้น ภายในคืนนั้นเลย
กี่คน
คนเดียวก็รู้สึกผิดนะแต่ว่าเราก็รู้ในใจว่าก็มึงก็ทำกูก่อนแล้วนี่แต่ถามว่าเจ้าตัวเขารู้หรือเปล่าว่าเราแก้แค้นเขาแล้วเขาก็ไม่รู้นะถามว่ามันเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่หรอกถ้าเรากับเขารักกันแล้วจริงๆอะเรื่องนอกใจก็ไม่ควรทำอะ
คำตอบคำถามนี้ก็คือเคย
ทำไม เคย เคยอ่ะข้อต่อไปล่าสุด search อะไรในโทรศัพท์ search เรื่องศัลยกรรมเปล่าวะ เขินนะ อ๋อ
ก็คืออย่างที่รู้กันว่าหวานชอบพีพีบิวกินใช่ไหมเขาเล่นรักสุดใจนายฉุกเฉินด้วยก็เลยลองไปดูแล้วมันก็ไปสะกิดอยู่เพลงนึงซึ่งเรารู้สึกเออทำไมเพลงนี้เพราะ
ก็ search ถามว่าบิวกินเพลงประกอบรักสุดใจ มันชื่อเพลงว่า I love you บิวกินรักสุดใจนายฉุกเฉินอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังคร่าวๆ
Love you ต่อจากนี้จะขอรักเธอต่อไป
เขินอันนี้เขินเลยอ่ะจบข้อต่อไปโชว์รูปผู้ชายล่าสุดในโทรศัพท์พีพีอาบนะพีพีอาบนะ อ๋อ
ไปนอนที่นี่นอนที่ห้องนี้แล้วก็อ่างอาบน้ำนี้
เดี๋ยวฉันจะโคบพีพีดีกว่าทายไม่กล้าโคบเพราะว่าความมั่นหน้าเราไม่ถึงอายจังเลยอ่ะแฟนคนแรกตอนม.ปลายแหละทำไมหรอแฟนคนแรกแล้วทำไมหรอ
รีวิวแฟนคนแรก
ว่าไม่รู้ว่าอันนั้นเขาเรียกว่าแฟนหรือเปล่า
ตอนม.ต้นตอนนั้นนะกำลังจะจบม.3 ผู้ชายคนนี้ทำไมเขาดูแล take care เราดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหวานจำได้ว่าคนนี้หวานไปบ้านเขาทุกวันหวานไปห้องนอนเขาทุกวัน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนอนนั้นคือไม่มีอะไรเลยเขาโทรหาเราทุกวันเลยอะเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน
แล้วจนกระทั่งเขาว่าไปเรียนที่อื่นก็เลยไม่ได้เจอกันอีก
นี่คือแฟนคนแรกไหม
แฟน อันเนี้ยแฟนแล้ว
สิ่งที่พีคสุดในชีวิตหวานนะครั้งหนึ่งหวานเจอเขาที่เซ็นทรัลเวิลด์เว้ยเหมือนหนังเลย
เขาออกจากลิฟต์แล้วเขาก็ออกจากเอเจนซี่โฆษณาแล้วเขาว่าออกมากับพี่คนหนึ่งที่หวานทำงานกับเขา
คือเขาก็จำเราได้เราก็จำเขาได้หวานก็ดีใจมากว่าแบบ
ไม่ได้ดีใจในฐานะที่เราจะเอาเขามาเป็นผัวหรือเป็นแฟนแล้วนะแล้วก็เราดีใจเหมือนเราเจอเพื่อนเก่าคนนึงอะไรเงี้ยเราก็บอกพี่คนนี้เนี่ยพี่ขอเบอร์คนนี้ให้หน่อยสิอะไรเงี้ย
เขาก็ตอบพี่ผู้หญิงคนนี้ว่าเขาไม่สะดวกที่จะคุยด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งหวานก็งงว่าหวานไปทำผิดอะไรกับเขาตอนไหนหลังจากนั้นก็เจอเขาอีกครั้งหนึ่งเขาก็เดินผ่านหวานไปเลยปึ๊บอย่างเงี้ย อ่ะเขาก็คงไม่อยากคุยกับฉันแล้วจริงๆถ้าเขามีโอกาสได้ดูคลิปนี้ซึ่งหวานจะบอกว่าหวานเสียใจนะกับการที่เขาทำกับหวานแบบนี้เพราะว่าหวานไม่เคยทำไม่ดีกับเขาเลยถ้าสมมติว่าเรายังกลับมาเป็นเพื่อนกันได้หวานก็อยากให้เรากลับมาเป็นเพื่อนกันนะคะศัลยกรรมที่ชอบที่สุดหวานว่าดูดไขมันมันเป็นสิ่งที่หวานไม่เคยคิดว่าหวานจะทำเลยจริงๆพี่พยาบาลที่ดูแลเราอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้เราดูดไขมัน
หวานก็บอกว่าไม่ดูดหรอกตราบใดที่หวานยังกินเป็นพายุโหมแบบนี้ดูดมาเดี๋ยวหวานก็ต้องเจ็บตัวฟรีเพราะหวานก็ต้องกลับมาอ้วนอีกอยู่ดี
เอาอย่างนี้แล้วกันคิดง่ายๆเราใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยเอาอีพวกของเสียอีไขมันเก่าๆที่เราสะสมมาออกจากชีวิตเราไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บจะเพิ่มใหม่ก็ค่อยว่ากันเราก็คือเออจริงด้วยอ่ะเลิศจังเลยความคิดนี้เก๋อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราก็เลยตัดสินใจทำวันแรกที่ออกมาจากห้องผ่าตัดอ่ะคือรู้สึกว่าหนาวอ่ะหนาวมาแล้วฟันก็กึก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 ตลอดเลยบอกก็ถามก๊อฟว่าก๊อฟกูตายหรือยัง จากวันนั้นจนถึงวันนี้มันก็คงสภาพเราไปแบบค่อนข้างยาวนานก็เกือบ2 ปีแล้ว
โอ้ยเขินมากตอนที่คุณหมอมาวาดแผนที่โลกบนตัวคือคุณหมอให้เราถอดเสื้อผ้าหมดเลย หมดทุกอย่างกางเกงในเสื้อในถอดหมดเลยไม่ให้เหลือเลยดีที่เราแบบคลีนนิ่งตัวเองไปอย่างสวยงามเราก็ยืนมั่นหน้าแก้ผ้าให้หมอดูพุยน่ารักเชียว
แต่ออกมาก็คือ happy มากแล้วคุณหมอก็น่ารักแล้วก็คุณหมอก็ดูแลเราดีดีใครอยากรู้ก็ inbox มาถามได้นะคะเดี๋ยวตอบให้ ตอนนอนใส่ชุดอะไรเอาจริงป้าตอนนอนหวานไม่เคยใส่เสื้อผ้าเลย
เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบความตึงอ่ะ
ท่อนล่างต้องแบบสะดวกสบายต้องไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าตึงแล้วจะแบบนอนไม่หลับ ถ้าเลิกแต่งงานกับคนดังลีมินโฮค่ะแล้วอยู่เขาแค่1 คืนก็ได้แล้วเลิกหวานโอเคละจบ success ชีวิตกูปิ่มละ โดนโกงเคยได้ยินพวกโทรศัพท์มิจฉาชีพปะ8 โมงเช้ามันโทรมาเลยจ้ะสวัสดีค่ะติดต่อจากฝ่ายเนี่ยภาษีนั่นนี่โน่นแล้วระหว่างนั้นนะมันก็มีเสียงเพลงเหมือนข้าราชการอ่ะ
ถ้าคุณโอนตอนนี้เลยเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการทำ
แล้วก็เธอก็แต่งตัวเดินออกไปหน้าปากซอยแล้วมันก็บอกให้เรากดแล้วครั้งแรกอ่ะไม่สำเร็จเหมือนมันดีดบัตรออกมา
หวานก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วหวานก็ถามว่านี่คุณเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านางก็บอกว่าอ่ะถ้าคิดอย่างนั้นก็แล้วแต่คุณอย่างนั้นคุณก็ต้องมาที่นี่ที่นี่เวลานี้นะหวานก็บอกโอ๊ยไม่อยากไปเลยมีวิธีการชำระอื่นไหม
หวานก็กลับไปที่ตู้อีกว่ะแล้วหวานก็สอดบัตรไปแล้วคราวนี้มันก็พูดของมันเลยว่าต้องทำแบบนี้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 พอหวานกด enter ปุ๊บเงินมันคงเข้าไปที่มันมันก็วางสายหวานเลยแล้วหวานก็โทรกลับไปก็คือไม่ติดอีกเลยแล้วคือเงินหวานก็ออกไปประมาณแบบ30,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
มันคงแบบเป็นขบวนการอ่ะมันได้เงินไปเยอะมากแล้วคนก็ไปแจ้งความเยอะมากแต่ก็คือไม่ได้
อันนี้เป็นไม่ได้ถือว่าเป็นการโดนโกงเป็นความโง่ของตัวเองโง่ของตัวเอง เดินไปหยอดบัตรครั้งที่หนึ่งมันดีดออกมาแล้วก็แทนที่จะมีสติอีควายก็ยัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งกดให้มันไปหมดตัวเลยตอนนั้นทำงานห้างใหม่ๆอย่างเงี้ยระวังไว้นะครับพวกนี้มันแนบเนียนมากจริงๆเมนูอาหารที่ทำเองได้ทำบ่อยสุดก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มก็เป็นเมนูที่หวานทำง่ายแล้วก็รู้สึกว่าทำแล้วอร่อยไม่อร่อยก็ใส่ผงชูรสเข้าไปอีกก็อร่อยเอง เคยถูกตำรวจจับไหมไม่เคยนะ
หวานเป็นคนเล่นการพนันอะไรก็ไม่เป็นเหล้ายาก็กินไม่เป็นบุหรี่ก็ไม่สูบ
ก็ถ้าจะมีผิดบ้างก็คือเรื่องการจอดรถริมถนนแล้วก็ถูกล็อกล้ออะไรอย่างเงี้ยเบสิก เล่าเรื่องผีหรือเรื่องสยองขวัญที่สุดที่เคยเจอไปนอนบ้านเพื่อนตอนนั้นก็เป็นแบบตอนม.ปลายก็คือแรดมากคือนอนบ้านเพื่อนทั่วราชอาณาจักรแทบจะไม่กลับบ้านแต่คืนนั้นน่ะหวานไปนอนบ้านพี่คนนี้บ้านเพื่อนคนนี้แล้วกลางคืนหวานก็ได้ยินเสียงแบบร้องโหยหวนดังมากร้องดังมากร้องดังดังดังร้องแบบร้องแบบโหยหวนมากเพื่อนหวานก็บอกว่าอย่าทักนะอย่าพูดอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยหวานก็เงียบหวานก็กลัวมากว่าแบบเฮ้ยคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ข่มตานอนจนเช้าก็เลยถามเขาว่าอะไรก็บอกว่าอ๋อเหมือนเปรตมาขอส่วนบุญอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นประสบการณ์ตรงที่เคยเจอนอกนั้นก็คือไม่เคยเจออีกเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีลูกสาวจะตั้งชื่อว่าอะไรโธ่จะมีลูกได้หรือเปล่าหมดลูกยังไม่มีเลยคุณ
แต่เอาจริงๆคือความดัดจริตอะตอนเด็กๆอะที่เคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งอะแล้วก็คือบอกเขาว่าอยากมีลูกอยากมีลูกอะไรเงี้ย
จำได้ว่าผู้ชายอยากให้ชื่อว่าเชือกป่านผู้หญิงอยากใช้ชื่อว่าเชือกปอเขาก็บอกว่าเราจะเลี้ยงไหวเหรอจะเลี้ยงได้เหรอบอกไม่รู้หวานอยากให้มันอยู่ในท้องแต่ไม่ต้องให้มันออกมาดูโลกอะแต่ไม่ต้องออกมานะเพราะเดี๋ยวเลี้ยงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยดาราในดวงใจคือลีมินโฮนั่นเองค่ะมีโอกาสได้ไปจับมือเขาตอนที่ไปแฟนมีตคือหน้าคือแบบเหมือน
เบ้าเขาหลุดออกมาจากแบบหนังสือการ์ตูนอะคือมันหล่อเกินมนุษย์จริงๆแล้วมือก็นิ่มมากอะ
แล้วหวานก็ไปกับพี่โจใช่ปะด้วยความที่อากาศมันหนาวพี่โจตื่นเต้นพี่โจจับมือแต่ลืมถอดถุงมือว่ะคิดว่าไง อกหักทำอะไร
ถ้าเด็กๆก็คือร้องไห้ฟูมฟายเล่นมิวสิกวิดีโอเผาข้าวเผาของที่เขาเคยซื้อให้ต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอโตขึ้นก็ร้องไห้ร้องอยู่แล้วเลยพยายามแบบโทรคุยกับคนที่แบบให้ข้อคิดเราได้อะไรอย่างเงี้ยใครก็ได้ที่จะ healing เราให้เร็วที่สุดซึ่งแม้ทุกคนจะบอกว่าไม่มีใครช่วยเหลือเราได้หรอกนอกจากตัวเราเองซึ่งมันก็จริงนะไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเองซึ่งมันก็คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นก็คืออย่ามองว่าเราไม่มีค่าขนาดนั้นก็มองอีกมุมหนึ่งก็เราก็ตัดแล้วก็ผ่านไปก็แค่นั้นเลยค่ะ ตอนนี้ใส่ชุดชั้นในสีอะไรยี่ห้ออะไรด้านบนไม่ใส่ ด้านล่างใส่ของซาบีน่าแค่นั้นเลย
สีอะไรคะ
สีเนื้อเป็นคนชอบใส่กางเกงในสีเนื้อใส่สีอะไรคะ
เฮ้ย จำไม่ได้ค่ะ
โชว์รูปที่21จากล่าสุดในโทรศัพท์ กลัวมากเลยรูปอะไรอย่างเงี้ย
21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21
อุ้ยเป็นคลิปตัวเองอะ
เป็นคลิปของสับปากหวานเจี๊ยบที่ on air ผ่านมาแล้ว
อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ใช่อย่าลืมไปดูกันนะครับเป็น question เป็นรีวิวปี 2020
อันนี้ถ้าบอกว่าเป็นคลิปไม่นับ
อ่ะก็คือรูปบิวกิ้น รูปอุบัติเหตุถึง save เลยตอนเขาเล่นนะ เป้าหมายของปี 2021 ขอ 3 อย่าง 1 คือบอกแล้วจะต้องมีการอัปเดตหน้า ถ้าสมมติว่าเกาหลีไปได้คือบินทำศัลยกรรมแน่นอน 1 2 คือที่ตั้งใจไว้คือจะพยายามหาเพื่อนออกกำลังกาย ใช้ร่างกายอย่างหนัก กินผงชูรสเยอะ กินสิ่งไร้สาระเยอะ ก็คืออยากจะออกกำลังกายบ้าง อันดับ 3 ก็คือเนี่ยแหละจะตั้งใจทำสับปากหวานเจี๊ยบกับ Official Underground แล้วก็ Try on Me แล้วก็ดูแลเด็กในบ้านให้ดีที่สุด เท่าที่จะแบบฝ่าวิกฤตกับโควิดไปได้ก็ช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 3 อย่าง 18 รถคันแรก
รถคันแรกคือ Toyota Vios สีบรอนซ์ทอง ซึ่งชื่อว่าน้องถุงทอง ซึ่งตอนนี้ขายให้ยอดไปแล้วในราคา150,000
กลัวสัตว์อะไรที่สุดในชีวิต เด็กๆก็คือเหมือนชะนีทั่วไปเลยกลัวแมลงสาบอะไรเงี้ย แต่ตอนหลังก็รู้ว่าตีพวกเดี๋ยวมันก็ตายก็เลยเลิกกลัว หวานกลัวงูอ่ะ อุ๊ย ถ้าพรุ่งนี้โลกแตกจะทำอะไร 1 เลย จะไปหาแม่ก่อน จะอยู่กับแม่แหละ 2 คืออยากกินอะไร วันนี้กูจะกินให้เต็มที่ จะกินแบบให้ไม่รู้จักคำว่าอิ่ม แล้วก็อันที่3ก็คืออาจจะโทรไปบอกคนที่เราเคยรักเขา แล้วก็แบบ
โอเคกูรักมึงนะหรือแบบเสียใจแล้วที่มึงทำอย่างนี้กูแล้วก็ชาติหน้าถ้ากูมีภพหน้ากับมึงจริงก็มาเจอกันใหม่ละกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นจบ
อีกกี่ข้อคะคุณเฟิร์ส
ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ
ขอพรเป็นสิ่งของได้1ชิ้น เป็นสิ่งของเหรอ คืออยากได้วัคซีนกันโควิด
คือหวานว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้าพรหวานเป็นจริงทุกคนจะต้องลุกขึ้นปรบมือให้หวาน
เพราะว่าแบบ ถ้าหวานได้ข้อนี้จริงๆอ่ะ หวานจะแบบผลิตขึ้นมาเยอะๆๆๆๆเลย แล้วก็ฉีดให้ทุกคนทั่วโลกไปเลย เพื่อจะได้แบบปลอดภัย แล้วก็แบบน้องโควิดจะได้ออกไปจากประเทศเราออกจากโลกเราไปสักที หรือแม้กระทั่งศัลยกรรมที่หวานโปรดปรานหวานก็บินไปทำไม่ได้ หวานจะไปกินอาหารเกาหลีหวานก็ไปไม่ได้ อย่างเงี้ย ซึ่งแบบน้องโควิดต้องไปสักทีนะคะ พี่หวานขอ ถ้าขอพรได้คือขอวัคซีนโควิด แล้วก็จะจัดการกับน้องโควิดให้สิ้นซากไปเลยค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนะคะก็เป็น 21 คำถามจากการสุ่มตอบคำถามจากทีมงานของหวานนั่นเอง แต่
เนื่องจากหวานจะโดนสุ่มคนเดียวไม่ได้บริษัทเราเนี่ยเขาจะมียูทูบเบอร์อยู่3ท่านใช่ไหมคะ
หวานก็ขอท้าคุณไอซ์พาร์ดี้และคุณแจ็คกี้ด้วยนะคะว่า 21 คำถามแบบนี้คุณก็ไปสุ่มเอาละกันค่ะว่าจะได้อะไร หวังว่าดิฉันเนี่ยจะได้ดูคลิปเหล่านี้จากคุณทั้งสองคนเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องสับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย